พวกเราก็มาถึงวัดบ้านหนองไผ่แล้วนะคะ วัดหนองไผ่นะคะ ก็มาบวชน้องนะคะ วันนี้นะคะอ่ะไปอยู่กับยายไปจ้ะ ไป นี่นะคะก็พระวัดนะคะ อยู่กลางน้ำนะคะ ก็จะเข้าไปทำพิธีบวชนะคะ ค่ะ ตรงภายในวัดกลางน้ำนะคะ บ้านหนองไผ่ สวยมากเลยวัด ก็ชาวกกอกก็มากันหลายๆคนนะคะ หลายคนพอสมควรนะคะ บวชครั้งนี้นะคะ ค่ะ เบนซ์แม่พีแม่ออฟนะคะ
ปลา แล้วก็ผลไม้ร่วมกัน FC เชียงใหม่
FC จากเชียงใหม่
เพื่อนก็มีโชคมีลาภ
สาธุสาธุกับเพื่อนจริงๆนะคะเนาะเป็นบุญจริงๆนะคะบุญบวชนะคะเป็นบุญจริงๆนะจริงๆนะคะก็ขอให้พี่เพื่อนนะคะเฮงๆมันๆสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีนะคะ ก็วันนี้ก็มาร่วมนะคะบุญนะคะงานบุญงานบวชนะคะด้วยกันนะคะ โอ้ย
เดี๋ยวรอใส่บาตรเนาะบัดนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็น่าจะบวชเสร็จแล้วแหละ อันนี้ก็กำลังทำพิธีนะคะด้านใน
แล้วก็เดินมานี่แล้วใช่ไหม
ใช่
บวชวัดกลางน้ำ
แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเข้าไปด้านใน
ใช่ เราไม่ได้เข้าไปข้างใน นี่ก็เราใส่บาตรตรงนี้ใช่ไหม
ส่อง
เออ
เขาเรียกว่าซูม
ส่งเข้าไปนะคะ ด้านในนะคะ นี่นะคะก็ บวชนะคะ บวชน้องเดี๋ยวเข้ามาด้านในนะคะ ค่ะ ลูกชายของคุณยายแตงโมนะคะ นี่ยายแตงโม เห็นแล้วก็น้ำตาคลอนะคะ เห็นบวชแล้วก็ พระหลายรูป 19 รูป น้ำตาไหลเลยเห็นแล้ว เห็นแล้วก็น้ำตาไหล ก็จะเปลี่ยนผ้าสบงนะคะให้นะคะ คุณยาย เหยียดโลด โอ้ ยายอุ่น เหยียดโลด เฮ้ย เหยียดโลด
ยายลำไพ
เราไม่เป็นแล้วก็
คือละหัวเลย
ลืมเอามาจะได้ยื่นไป มาไม่ทัน มาไม่ทัน ติดบ้านเร็ว ติดเร็ว ติดเร็วขึ้นมา
เท้านุ่มเลย เดี๋ยวไปเอิ้นเฮามา
ตามไปก่อน
เดี๋ยวจะเอาอีเมลเข้ามา เดี๋ยวเอาไปเอาลูก เดี๋ยวจะเอาไปดูลูกก่อนนะ นี่นะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้แม่เข้าไปนะคะ ก็เห็นแล้วก็น้ำตาไหลนะคะ พูดถึงนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ที่ได้มาเห็นนะคะ ไป เดี๋ยวพาเข้าไปวัดนะคะ เข้าไปภายในวัดนะคะ บ้านหนองไผ่นะคะ ค่ะ ก็เป็นบุญนะคะ ก็ดีใจนะคะ กับลูกชายยายแตงโม แล้วก็ยายแตงโมนะคะ ที่ได้เห็นลูกชายนะคะ คนเล็กนะคะ บวชนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ก็ดีใจเห็นแล้วก็ นู่นน้องอาชินะคะ ไปเข้าไปในวัดลูก คนสวยของข้อยนั่นน่ะ นักเลงแท้วะ ดึงเสื้อออกจากกระเป๋าข้างในแล้ว โอ้โห มะม่วงทำไมดกจัง นู่นมะม่วงอะลูก มะม่วงอะ โน่น เรามารถคันนู่น คันนู่น คันแม่ออฟนู่น เดี๋ยวพาเพื่อนไปหาเข้าห้องน้ำก่อน ไปลูกปะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยมากลับ ดูวัดเขานะคะ ดู ไม่ร้องจ้า ไม่ร้อง ไปกันโน่น ไปโน่น ไปโน่นก่อน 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 แต่งตัวสวยแล้วก็ชมเลยว่ะ เก่งให้ได้ลูกแม่นะ ใครว่าลูกแม่ไม่เก่ง เก่งที่สุดเลยว่ะ ดูมะม่วงเขาลูก เป็นสาวเลยเด้อ วึ่งของแม่เนี่ย วึ่งของแม่นี่ เป็นสาวเลยเด้อ วึ่งของแม่นี่ เห็นได้พิน พระหนึ่งอะนะ เป็นพระเลยนะ ไม่ได้เป็นเณรแล้วนะ พี่หนึ่ง เดี๋ยวแม่พาไปเข้าห้องน้ำก่อน ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ ขอสวัสดีค่ะ